บ สวัสดีครับรอนานไหมอ่ะ จริงเหรอ
ไม่เชื่อ
จริงเหรอ
มาตั้งแต่กี่โมงนะครับรอบสอง ตีห้าทำไมไม่มารอบแรกครับตีห้า
อ๋อเขาบอกเขาจัดมาอย่างนี้
อ๋อเขาจัดมาอย่างเงี้ย
เขาจัดมาแบบนี้ อืม โอ้คนนั้นใส่ชุดเลยนะฮะใส่กล้วยเหรอครับ อ๋อ
ใช่ใช่ใช่
อ๋อใช่
มา
มา
พร้อมไหมฮะ
พร้อมไหมฮะ
สวัสดีฮะ
ไม่พร้อมโอเคกลับแหละ
ไป
อ่า
กลับดีกว่า
อันนี้เป็นรอบที่สองของเรานะครับ รอบแรกเมื่อกี้ก็ ถือว่า <laughs> สนุกสนานหรือเปล่าไม่รู้แต่ว่า รอบนี้เราจะพยายาม
Keep energy ไว้
ตื่นใหม่อีกรอบหนึ่ง
ใช่
แล้วก็ทุกคนทำได้ครับมา ลุย
มาเลยฮะ แป๊บนึงนะครับแป๊บนึง โอเคครับต่อไปเราก็จะมาจับฉลากนะครับ10 คนเนาะ เพื่อถ่ายรูปกัน แล้วก็ปริ้นโพลารอยด์ นะ
ซึ่ง
มาผมกดก่อนนะครับคนแรกนะครับ คือ
อ่ะ
เลขจะอยู่หลังบัตรนะฮะหลังบัตรที่ได้
หลังบัตรสีขาวๆครับ
ลำดับบัตร
ใช่มันจะอยู่มุมขวาครับผม100ครับ100 ครับ
100 100อยู่ไหนฮะ
100สวยๆเลย
ยกมือหน่อยฮะ100อ๋อ อ๋อขอโทษด้วยนะ
อ๋อ อ๋อขอโทษด้วยครับขอโทษนะครับ
อ๋อ
อ๋อ
แล้วก็200
โป๊ะ
251
เอา
อ่า เป็นไงบ้างครับง่วงไหมครับ อ๋อ
คือ ปิงว่าคนกลางๆอ่ะไม่เท่าไหร่แต่คนแรกกับคนหลังอ่ะ
เออใช่
คือมันนานมากคือคนแรกก็คือ
เป็นผมหลับนะจริง
<laughs> ดูวอลเลย์บอลรอ
เอาดูแล้วเอาเป็นไงบ้างครับวอลเลย์บอล
2-1คือเขา เรานำเรานำ
อ๋อเราเจออะไรนะฮะตั้งแต่ 11 โมงเนี่ย
ของเรา เออ
ตั้งแต่11 โมงตอนนี้กี่โมงแล้วฮะ
เก่งอยู่นะ
ไม่รู้เวลาเลย
สามทุ่มครึ่ง
ฮะ
สามทุ่ม33
3 ทุ่มแล้วเหรอ
โอ้
เราจะนั่งครบ12 ชั่วโมงเลย
คือไม่คือชีวิตนี้ไม่เคยทำอะไรขนาดนี้เหมือนกันหมายความว่าแบบไม่เคยมาแฟนไซน์แล้วแบบ
นาน
อยู่
เอออยู่
ไม่ใช่ไม่ใช่หมายความว่าอะไรอ่ะอ่ะทุกคนเข้าใจใช่ไหมแบบหมายความว่าแบบมานั่งแล้วแบบอยู่กับทุกคนอย่างเงี้ยสองรอบอะไรเงี้ยนานๆเพราะว่าแฟนมีตมันก็แค่4
ใช่ใช่แบบนั้นนะ
ชั่วโมงเต็มที่ครับอ่ะมาใช่แล้ว
ใช่ฮะ มา มาคนเลย โอเคฮะ มา
สามสี่สาม
343 อยู่ไหนฮะ ยกมือหน่อยฮะ
แผน โอ้ย
เอามาได้เลยฮะ343นะฮะ คนต่อไปนะครับ
366ครับ ไป ไปเอ้ย
อืม คนที่สามนะครับ
274ครับ
274อยู่ไหนฮะ274อยู่ไหนนะฮะ274
ฮัลโหล
อ๋ออยู่นี่ออกมาแล้วโอเค
อ๋ออยู่นี่
คนต่อไปฮะ
293
อยู่ไหนฮะ293 293อยู่ไหนฮะ ไม่มีเหรอฮะงั้นผมขอข้ามนะฮะ
หนึ่งสองสามไม่มี
อ๋อไม่มีมา อ๋อกับอ๋อคนที่อันนี้ป่ะที่
อ๋อ
โอเคฮะ
285ครับ
อืม คุ้นๆนะ285
อ่ะ
285อยู่ไหนนะฮะ
นี่
อยู่ไหนครับ285
คนที่ผูกโบ
นะ
ไหมเอาไม่ใช่เหรออ้าว285
แล้วจับใหม่สองสองสองเบอร์สองคน
โอเค โอ้260ครับ
มีไหมฮะ
โอเคใช่ครับ
โอเคครับเชิญเลยครับมาคนสุดท้ายนะครับของโซนแรก319
319ครับ
อยู่ไหนฮะ319อยู่นี่ฮะมาครบละอันนี้คือ5คนแรกนะครับ ต่อไป
5คนที่เหลืออาจจะเป็นคุณนะครับ อ่ะ376ถึง502นะครับ
มา
เริ่มไป แต้ม483
อุ้ย
อุ้ย
อุ้ย อุ้ย มา
447
447
อุ้ยมันคือเลข3ตัวท้ายของปิงที่มอ447
มีไหมฮะ
มีไหมอ่ะ
เขากลับไปแล้วเหรอ
เอากลับแล้ว
จบมา
จบไป
ปิงกดใหม่ ปุ๊บ
491
491อยู่นะ
ครับ
เชิญเลยฮะ491ต่อไป
476
476เชิญฮะ476ปิง
428
มาเลยฮะเชิญฮะ428อีกคนหนึ่งอีกคนหนึ่งตอนนี้9คนแล้วใช่ไหมฮะ
มา 1 2 3
ได้อีกคนหนึ่งอ๋อ ใช่9
377
377 3 ยินดีด้วยครับมา
ครับโอเค
ขอบคุณคร
เก่งมากขอับคุณครับขอบคุณครับขอบคุณครับ
บขอบคุณครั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 บ
ขอบคุณครับ
เย้
เอาจริงทุกคนก็เก่งเหมือนกันนะเพราะทุกคนก็ต้องนั่งรอเหมือนกัน
ใช่ทุกคนก็เก่งมากนี่ฮะ
เก่งมากครับ
เก่งมาก
เก่งมาก
ครับผมก็ อยากขอบคุณนะครับขอบคุณ ทุกๆคนที่มาหากันในวันนี้นะครับผมก็ที่นี่เป็นทรายที่สุดท้ายของปีนี้ใช่ฮะ
ใช่ครับผมก็อันนี้เป็นรอบสุดท้ายด้วยเพราะว่าเมื่อเช้ามีรอบหนึ่งไปแล้วนะครับก็
ใช่ ขอบคุณรอบสอง
ขอบคุณรอบสองเพราะเมื่อเช้าบอกว่าขอบคุณรอบหนึ่งไปแล้วครับก็ขอบคุณ แฟนไซน์ที่สุดท้ายแล้ว ขอบคุณรอบสองนะครับ
ขอบคุณรอบสอง
โอเคก็ ขอบคุณทุกคนจริงๆครับก็นี่เป็นแฟนไซน์สุดท้ายแล้วจริงๆครับก็
ขอเสียงตบมือให้ตัวเองหน่อยครับ
ขอบคุณ
เอ๊ะ
ปิด job fansign
ปิดจ็อบ
ปิด job fansign นะ
ใช่ฮะ
ครับ
ครับ
ครับผมก็เป็น fansign จริงๆที่รวมของปีนี้ก็เป็นครั้งแรกของเราสองคนที่มีกิจกรรม fansign กันนะครับผมก็รู้สึกดีใจแล้วก็รู้สึกอบอุ่นใจที่ทุกคนมาหากันนะครับ
ครับผม คุณก้องอยากขึ้นมาพูดอะไรหน่อยไหมครับคุณก้องอ๋อไม่โอเค
อ้าว
ก็
ฮะ
ขอขอบคุณทาง SF ด้วยนะครับ
อ่า
ที่
อ๋อ
ใช่ฮะ
เป็น
ขอบคุณทาง SF ด้วยนะครับ
partner ที่ดีมาตั้ง ทุกๆจังหวัดนะครับแล้วก็รวมจนถึงมาปิด
ครับผม
job ที่กรุงเทพนะครับ ก็ขอบคุณทาง
ครับ
SF Cinema ด้วย
ขอบคุณ SF ด้วยคร
ครับขอบคุณ SF ครับ
ับ
แล้วก็ขอบคุณทาง Area ทุกๆคนนะครับ ที่อยู่ด้วยกันมา ก็อีกไม่นานเราก็จะครบ ปีหนึ่งแล้ว
จะครบปี
ปีแล้ว
นะครับก็ ดีใจที่เห็นบ้านนี้นะครับ เติบโตอย่างแข็งแรงนะครับ แล้วก็ support น้องๆมาโดยตลอดนะครับ
ครับ
เดี๋ยว <laughs> เร็วๆนี้จะมีประกาศนะครับ ก็เดี๋ยวปลายปีผมจะเลี้ยงข้าว Area นะครับ
โอ้ย
ครับ เดี๋ยว
ใครจ่ายครับใครจ่ายพี่ก้อง
ครับ ก็ ค่าบูธผมยังไม่ได้เลยจนถึงตอนนี้นะครับ
อ้าวอีกแล้วโอ้ย
ครับ นะครับ ก็ขอบคุณมากๆที่สนับสนุนน้องนะครับ ก็ขอให้ทุกๆคน มีความสุขนะครับ แล้วก็หวังว่าทุกคนจะได้รับความสุขกลับไปในวันนี้นะครับ เดินทางกลับบ้านดีๆนะครับ แล้วก็ฝากติดตามโปรเจกต์ ต่อๆไปของน้องด้วยนะครับ เรื่องที่2ก็เดี๋ยวจะถ่ายจบเดือนพฤศจิกายนนี้แล้ว นะฮะ
พี่ก้องผิดเดือนแล้วพี่ก้องผิด
เอาเหรอยังไม่รู้เหรอ อ๋อ
อ้าว
พี่ก้อง
อ้าว
พี่ก้องผิดเดือน
โป๊ะ
พี่ก้องผิดเดือนแล้ว
โป๊ะจบ
อ้าว
จบ
อ้าว
ไม่เรื่อง
อ้าว อ่า
ไม่ใช่ไม่ใช่พี่ก้องหมายถึงเรื่องพี่นักเรียนแต่ว่าพี่ก้องชอบจำเดือนผิด
อ่า
อันนี้เป็นปกติ
แตกเลย
ไม่นี่จริงๆหมายถึงว่าไอซีรีส์พี่นักเรียนที่รักครับก็ เขาอาจจะหมายความว่าแบบจะกำลังจะ on เร็วๆนี้
ใช่ครับ
เธอยิ่งพูดยิ่งงงยิ่งโป๊ะเข้าไปใหญ่เลยปล่อย
ไม่
เออ
ผ่านเถอะ
เอ้า
ไหนไหนไหนใครรอพี่นักเลงที่รักมั้งครับ
อืม
เราว่า character นี้จะเป็นยังไงแล้วก็ จะเล่นเหมือนฉันไหนหรือเปล่า
ไม่เหมือน ไม่เหมือน
อะไรอันนี้คือเล่นเป็นอะไรเล่นเป็นพี่กิตใช่ป่ะเรื่องเนี้ย
เล่นเป็นพี่กิต
พี่กิตได้เห็นพี่กิตแน่
อืม มาหมารอเลยมาหมา รอเลย โอเค
โอเคครับก็ขอบคุณอีกครั้งนะครับขอบคุณมากๆเลยนะครับแล้วก็ เดินทางสวัสดิภาพนะครับกลับบ้านปลอดภัยรีบพักผ่อนนะ
ครับผม ครับ
อ่ะมาเอ้ยเดี๋ยวถ่ายรูปกันก่อนเดี๋ยวถ่ายรูปกันก่อนนะ
โอเค รักนะคร
รักเหมือนกันครับ
ับ บ๊ายบาย
เจอกันงานหน้าเนาะ
เจอกันครับ
มาหาด้วยนะ
นี่ผมจำหน้าได้ทุกคนนะ
โอ้ เมื่อกี้เขายังถามเลยจำพี่ได้ไหม
โอเค หืม หืม อะอะไรนะอะไรนะ เลี้ยงเหรอ ยอกยอกยอก โอเคถ้าใครหิวก็ไปหาอะไรกินแล้วก็รีบกลับบ้าน <laughs> รีบกลับบ้านนอนนะครับ ครับพรุ่งนี้ทำงาน ครับ โอเคไปแล้วนะครับทุกคนบ๊ายบายครับสวัสดีครับ
บ๊ายบายนะกลับบ้านดีๆนะครับ
สวัสดีครับบ๊ายบาย
Take care ครับ Take care
บ๊ายบายครับ บ๊ายบาย